วันนี้มาร่วมแสดงไว้อาลัยให้กับพี่โม
ใช่ครับ ก็เป็นจริงๆก็บอกว่าเป็นสตาฟของคริสตจักรแห่งความสุขด้วยนะครับ
อ่า
หน้าที่ก็คือเราก็ให้การดูแลสำหรับ การจัดพิธีไว้อาลัยให้กับสมาชิกคนหนึ่ง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างครับงานวันนี้
จริงๆผมมีส่วน ในงานค่อนข้างน้อย เพราะว่าเนื่องจากภารกิจส่วนตัวคือมีลูกต้องดูแลก็เลยไม่ได้ออกมาช่วยการจัดงานนะครับ แต่ก็พยายามที่จะให้กำลังใจสำหรับทุกฝ่ายที่เตรียมงานทั้งหมด ก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่ช่วยกันกระจายข่าว แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมแสดงความอาลัย ซึ่งก็ได้เท่าที่ข้อจำกัดที่ดีที่สุดณเวลาที่กระชั้นชิดที่สุดครับ
พี่ต้นถึงความสนิทสนมกับพี่โมหน่อยครับตั้งแต่อยู่ในวงการ
คือผมกับแตงโมเนี่ย เรารู้จักกัน ไม่ใช่ในฐานะของเพื่อนนักแสดง โมกับกติกเนี่ยเขาไปที่โบสถ์ คือเป็นโบสถ์เดียวกัน เราเป็นสมาชิกผมในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ เรามีหน้าที่ในการดูแลเขามีหน้าที่ในการที่จะคอยให้ความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นโมกับกติก ไม่เคย ผมไม่เคยมองน้องทั้งสองคนเป็นนักแสดงหรือเป็นดารานะครับ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะสวยจริงๆ
ก็แสดงว่าตอนที่พี่โมอยู่พี่โมก็แบบว่าร่วมงานกับคริสตจักรบ่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ โมเป็นสมาชิกที่น่ารักมาก ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ สนใจ รวมทั้ง ยินดีให้การประกาศเรื่องงานของพระเจ้า เพราะว่า โมเองเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนหนึ่งที่มีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทในเรื่องของคริสตศาสนามากครับ
อย่างเมื่อเช้ามีข่าวออกมาว่า ล่าสุดคุณแม่ขออายัด ร่างพี่โมก่อนยังไม่ให้ทำพิธีฌาปนกิจยังไม่ให้ทำพิธีเผาพี่ต้นมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เนื่องจากมันไม่ใช่ละคร มันไม่ใช่ภาพยนตร์ แต่มันคือคดีอาชญากรรมอันหนึ่งซึ่งมันมีผลต่อสังคม แล้วก็มันมีผลต่อคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายๆคนด้วยกัน อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยซึ่งต้องบอกว่า ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุด ส่วนคำว่าถูกต้องกับถูกใจเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงตามความประสงค์หรือสิ่งที่เราคาดหวังกันไว้ก็ได้
อย่างในส่วนของแตงโมในส่วนของกติกครับพี่ต้นได้คุยมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าสภาพจิตใจเขาก็ค่อนข้างแย่เหมือนกัน
คือ อยากให้พวกเราสมมุติตัวเองนะครับเป็นกติก ทุกคนเนี่ยมีหัวใจเหมือนกันกติกก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่น่าสงสารมาก เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยกติกก็ไม่ต่างกับพวกเราที่จะต้องสูญเสียเพื่อนรักคนหนึ่ง อย่างที่ในการ์ดที่กติกเขียนก็คือ ทุก moment ของชีวิตกติกมีแตงโม และในทุก moment ของแตงโมก็จะมีกติก คือ ผมว่าเขาสองคนเป็นเพื่อนที่รักกันมาก ทุ่มเทให้กันมาก มากอย่างที่เราหลายๆคนไม่คาดคิดมาก่อน เพราะฉะนั้นผมจึงยังไม่เชื่อว่า ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอะไรที่ซ่อนเร้นแอบแฝงมากไปกว่าความเป็นเพื่อน
อืม ตรงวันที่พี่ต้นทราบข่าวพี่ต้นทราบจากกติกโทรมาเล่าให้ฟังหรือว่ายังไงครับ
วันที่ทราบข่าวจากข่าวตอนเช้าคือปกติผมตื่นเช้าอะครับก็จะ เฝ้าเดี่ยวอธิษฐานนะครับแล้วก็เปิดข่าว เพิ่นเห็นข่าวก็โทรไปสอบถามน้อง ก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับยังไม่ได้คำตอบจนสายๆถึงค่อยๆไล่เลียงว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่ใช่จากปากคำของกติก
คุณต้นได้คุยกับพี่กติกล่าสุดเมื่อไหร่ ได้คุยกับพี่กติกล่าสุดเมื่อไหร่
ได้คุยล่าสุดก็เมื่อเช้า
สภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผ่านดราม่าต่างๆมา
คือติกเองเนี่ยตอนนี้ ผมพยายามจะปลอบแล้วก็ให้กำลังใจน้องนะครับว่า ตราบใดที่กระบวนการพิจารณาคดียังไม่สิ้นสุด เรายังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยหรือเป็นแค่พยาน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่กติกทำไปทั้งหมดมันคือคำให้การ มันคือคำให้การ จริงว่าไปตามจริงเท็จว่าไปตามเท็จ ถ้าไม่ใช่หรือนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณปรุงแต่งขึ้น ถ้าในภาษาตามพระคัมภีร์ก็คือใช่ก็ว่าใช่ไม่ก็ว่าไม่ ที่มากไปกว่านั้นเป็นความชั่วทั้งสิ้น นะครับ ย้ำน้องอยู่เสมอว่าเวลาให้การหรือพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือให้ปากคำทั้งสิ้นเนี่ย อะไรคือความจริงให้พูดตามความจริง อะไรที่เราไม่เห็นอย่าไปพูด อะไรคือความเห็น คือความเห็น สิ่งที่ได้ยินจากคนอื่น ระบุไปเลยว่าได้ยินจากคนนั้นคนนี้ คือเพื่อให้สังคมเนี่ยไม่คลางแคลงใจว่า ทำไมกติกจะต้องหมกเม็ด
อ่า
ทำไมกติกไม่พูดความจริงทั้งหมด แยกแยะกันให้ออกนะ ผมอาจจะถูกต่อว่าจากการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ ซึ่งวันนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้เข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้น ผมรักโมผมรักกติกในฐานะน้องทั้งสองคนไม่ต่างกัน วันนี้เราก็สูญเสียเหมือนกัน นะครับ ผมเชื่อว่า วันนี้พวกเราทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ รอคอยความจริงกันมากกว่าซึ่งความจริงเนี่ย ไม่มีใครรู้ครับ องค์พระผู้เป็นเจ้ารู้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะพิสูจน์ตามนั้นให้เราเห็น
ช่วงที่พี่ต้นได้คุยกับพี่กติกอะค่ะพี่กติกเขามีแบบความกลัวหรือหวาดระแวงอะไรเป็นพิเศษไหม
หรือเขาจะมี
กลัวพวกเราอะ
เขามีความกังวลอะไรไหมครับเพราะว่า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามันจะมีข่าวว่ากติกพูดไม่จริงกติกพูดไม่หมดหรือกติกโกหกตรงนี้พี่ต้นในฐานะที่เป็นพี่เราได้แนะนำไหมหรือว่าเราได้เป็นที่ปรึกษาอะไรยังไง
คือ กติกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับการให้การนะครับ ไม่กังวลอะไรเลย ผมกล้ายืนยันเลยว่า ขณะที่น้องให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เหตุการณ์เป็นยังไงกติกไม่มีความหวั่นไหวใดๆทั้งสิ้นในการตอบคำถาม
ซึ่งเขาเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วที่พี่ต้นรู้จัก
ซึ่งในขณะที่เขาให้ปากคำผมนั่งอยู่ในห้องสอบสวนมองเข้าไปเราเห็นเลยว่าเขาตอบ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ย1ท่าน2ท่าน3ท่าน4ท่าน5ท่านคือ จากทุกฝ่ายจากทุกแผนกเนี่ย เราเห็นเลยว่าน้องเนี่ยมีความมั่นใจในการตอบคำถาม นั่นคือสิ่งที่ ผมสังเกตเห็นนะ แต่เรื่องราวทั้งหมดจะถูกใจพวกเราหรือเปล่าผมไม่รู้ อันนี้ผมตอบไม่ได้
แต่ว่าพี่ต้นพูดใน
พี่ต้นคิดยังไงกับกระแสสังคมในโซเชียลที่แบบความเห็นหลากหลายกันจนไม่รู้ว่า อะไรเป็นอะไรกันแล้วตอนนี้
ผมเหนื่อยใจนะ ผมรู้สึกท้อใจนะครับว่า ตอนนี้โลกโซเชียลเราอะ ตีกิน พวกคุณกำลังตีกินคนหนึ่งอยู่ ผมใช้คำนี้เพราะว่าหนึ่งคือคนที่ลงไปคอมเมนต์คนที่มาด่าหรือแม้กระทั่งเนี้ย ดูจากตรงนี้แล้วด่าผมเนี่ย คุณรู้จักเหรอ คุณเห็นอะไรเหรอ คุณพูดจากสิ่งที่คุณรู้คุณคอมเมนต์จากสิ่งที่คุณสนุกอะ เดี๋ยวผมก็โดนด่าอีก ผมพูดเลย นี่คือความท้อใจที่สุดในสังคมตอนนี้ที่แบบไม่แพ้กับเหตุการณ์ที่เราสูญเสียแตงโมนะ เหนื่อยนะผมยอมรับเลยว่านี่คือสิ่งที่ ทำไมสังคมไม่เห็นอะไรก่อนน่ะ คือคิดเอาเองมโนแล้วก็ต่อว่าคนอื่นสนุกปากไปวันๆแล้วมันได้อะไรอ่ะ ทำไมเราไม่แสดงความรักต่อกันน่ะ สังคมสร้างสรรค์มันมีอ่ะ คือวันนี้ถ้า ตำรวจพิสูจน์ความจริงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น1 2 3 4ถ้ากติกผิด ถ้ากติกผิดจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่า สังคมอ่ะ จะด่าว่าเท่าไหร่เชิญเลย แล้วผมเนี่ย จะเป็นคนพากติกไปส่งเองไง แต่ถ้าวันนี้กระติกยังไม่ถูกตัดสินหรือพิจารณาอะไรใดทั้งสิ้นน่ะ อย่าเพิ่งลงโทษคนอื่นสิครับเราเสียแตงโมไปคนหนึ่งแล้วนะ
แสดงว่าพี่ต้นก็กลัวตามที่อาทิตย์ที่แล้วที่เหมือนกติกเขาน้อยใจจนเขาอยากจะฆ่าตัวตายพี่ต้นกังวลตรงนั้นไหมครับผม
คือความน้อยเนื้อต่ำใจก็เกิดจากพวกเราอ่ะ ผมพูดเลยว่าเกิดจากพวกเราที่กระแสสังคมพยายาม สร้างปฏิกิริยาให้เกิดขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ น้องๆที่เป็นนักข่าวเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ลองคิดกลับกันมานั่งมายืนอยู่ตรงนี้แล้วถูกคนอื่นด่าเป็นร้อยเป็นพันในวันเดียวกันโดยที่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะ การไม่ร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นผิดตรงไหน ผมไม่เข้าใจ ถ้าคนไม่ผิดอ่ะ เขาทำไมจะต้องพูดขอโทษ เคยถามไหมอ่ะ พวกเราต้องย้อนถามตัวเองเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าคนที่ คือผมไม่ได้พูดแทนกติกนะครับ ผมอยากจะพูดแทนแตงโม เพราะนี่คือเหตุการณ์ที่แตงโมเผชิญมาก่อนหน้านี้แล้ว ขณะที่โมมีชีวิตเนี่ย โมถูกต่อว่าโมถูกถากถางถูกเหยียดหยามสารพัด โมต้องทนกับสิ่งเหล่านั้นน่ะ แล้วแม้กระทั่งวันนี้โมจากไปแล้วอ่ะแล้วเพื่อนสนิทที่เขารักอีกคนนึงกำลังถูกกระทำคุณลองคิดดูซิว่าโมจะรู้สึกยังไงถ้าเขารู้สึกรับรู้ได้
ในฐานะที่พี่ต้นเป็นพี่ในคริสตจักรพี่ต้นเห็นความสัมพันธ์ของเพื่อนคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับผม
คุณกล้ายกลูกคุณให้กับคนที่คุณสนิทไหมอ่ะ ถูกไหม เขากล้าที่จะยกลูกที่รักที่สุดของเขาคนหนึ่งเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาคนหนึ่งเนี่ยให้ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนดูแล ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกต้องตามนิตินัยก็ตาม แต่มันบ่งบอกถึงความรักที่ทั้งสองฝ่ายมีต่อกัน เป็นความรักที่มันผูกพันกันมากกว่าความเป็นเพื่อน โมไม่มีบอกหรอกว่าตัวเองอยากเป็นแม่คนน่ะ ผู้หญิงอยู่ดีๆไม่เคยแต่งงานไม่เคยมีสามีมาก่อน จะไปรับผู้เด็กคนนึงมาเป็นลูกตัวเองทำไม ใช่ไหมฮะ แต่วันนี้ด้วยความรักที่เขามีต่อกติกความรักที่มีต่อ อีส ขออภัยที่ต้องเอ่ยชื่อน้องเพราะว่า ตราบาปอันเนี้ย มันอยู่บนโลกโซเชียลมันอยู่บนสื่อของพวกเรา ลองคิดกันดูนะครับว่า วันหนึ่งที่น้องโตขึ้นมาแล้วเห็นภาพเหล่านี้เห็นข่าวเหล่านี้ โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ ผมตำหนินะผมพูดตรงๆเลยสื่อจะมาโทษผมก็ไม่ว่า นำเสนอข่าวเด็ก โดยที่ไม่ปิดบัง ไม่เบลอภาพเอ่ยชื่อตรงๆ ลองนึกว่าผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กในอนาคตที่เขาเติบโตขึ้นครับ เห็นใจกันหน่อยเนาะ ขอบคุณทุกคนผมไม่ได้พูดแทนกระติกนะผมอยากจะบอกว่า ผมพูดแทนแตงโม แล้วขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยนะครับอยากให้รอเวลาของความจริงมันปรากฏ อย่าเพิ่งไป ขัดกระบวนการของเจ้าหน้าที่เลยเนาะขอบคุณทุกคนนะ
พี่ต้นคุยกับพี่กติกว่ากติกจะมาอีกไหมฮะ
มาครับเดี๋ยวกระติกมาแต่ขออนุญาตนะครับน้องยังไม่ คือ ผมพูดแทนน้องได้อย่างหนึ่งคือ เขามีจุดอ่อนในการให้สัมภาษณ์ ด้วยบุคลิกของเขา เป็นมาตั้งแต่เกิด อันนี้เป็นคุณแม่ที่บอกที่มา เป็นคนพูดตรงพูดห้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เคยดีลงานกับน้องจะรู้สึกว่า น้องเป็นคนพูดเป็นมะนาวไม่มีน้ำ พูดจาไม่เพราะแต่มีความจริงใจเท่านั้นเอง เนาะขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ใครจะรับผิดชอบชีวิตพี่เนี่ย
ไม่เป็นไรทุกคนเข้าใจ